สวัสดีคนไทยหน้าตาดีทุกคนด้วยนะครับ เราก็ยังอยู่ที่เว็บเดิมนะครับ เว็บ Bitkub นะครับ อ่า นั่นก็คือเว็บเทรด Bitcoin นั่นเองนะครับ ถ้าใครยังไม่มีบัญชี Bitcoin หรือบัญชี Bitkub นะครับ ก็ให้ทำการสมัครที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ตัวเว็บ Bitkub เองนะครับ เป็นเว็บ ของไทยนะครับ ที่เปิดบริการให้ทำทำการเทรด คู่เงินไทยกับ บี ที ซี ไทย Ethereum ไทย เอ็กซ์ พี อาร์ ไทย แอล ที ซี นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเงินบาทแล้วอยาก แปลงเงิน ให้เป็น บี ที ซี ก็มาที่เว็บนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า เราจะทำการซื้อขายกันยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ ตรงตลาดซื้อขายนะครับสำหรับใคร ที่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว เพิ่มบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้ว มีเงินอยู่ใน Bitkub เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถ เริ่มการ เทรดได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนแบบแบบว่าตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ ในการซื้อ Bitcoin นะครับว่า เราจะซื้อยังไง จะได้ราคาแบบไหน อะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ราคานะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น อ่ะ สามพัน แล้ววันนี้ราคาดีจริงๆนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับว่าราคาขึ้นราคาลง มีแนวโน้มยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปรับกราฟให้เป็นแบบอ่ะห้านาทีดูก่อนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วงขาลงมานะครับ ตั้งแต่ ขึ้นสูงสุดไปตอนที่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วก็ลงมา อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็ เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับ แต่ตอนนี้ก็ลดลงมาประมาณ หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน นะครับ คู่เงินต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านขวามือ ของหน้าจอนะครับ ของตัวแพลตฟอร์มของ Bitkub นะครับ ก็จะมี Bitcoin Ethereum เหรียญอะไรต่างๆมากมายเลย ตรงนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงนะครับ ทางด้านข้าง ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีราคาขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงนี้ตัวนี้ก็ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ดูตรงนี้ได้ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นช่องของราคานะครับว่าต่อหนึ่งเหรียญเนี่ยมีมูลค่ากี่บาทนะครับ อย่าง Ethereum นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว Bitcoin แล้วก็สูงเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา มาดูกันต่อเลยนะครับ ว่าเราจะทำการซื้อขายยังไงนะครับ อ่ะ เราก็มาตรงที่นี่เลยนะ Limit Order นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่เหลืออยู่ของเรานะครับ ก็ในหน้าตรงนี้ครับ หน้า ของการซื้อนะครับ สีเขียวนะครับ ว่า เราจะซื้อ Bitcoin นะครับ แล้วการเทรดเนี่ยการซื้อแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็จำนวนเงินนะครับเมื่อมีจำนวนเงินเท่าไหร่อยากซื้อเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยนะครับ อ่าอย่างสมมุติว่าตรงเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ มันเป็นการแบ่งเงินทั้งหมดของเราเนี่ยเงินบาททั้งหมดของเราเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมุติว่าผมกดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินทั้งหมดของผมเนี่ยก็จะ มาอยู่ตรงจำนวนที่เราอยากจะซื้อนะครับ แต่ถ้าผมกดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จำนวนเงินของเราเนี่ยก็จะหารสองออกมานะโอเค แล้ววิธีการซื้อนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า อยากจะซื้อที่ราคาตลาดเลยเนี่ย เราก็ต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าในตรงตัวหนังสือสีแดงๆตรงเนี้ยก็จะเป็น ให้เราดูว่าเนี่ย เขาขายกันราคาที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ขาย เราต้องดูตรงนี้นะครับ ราคาล่าสุดเลยก็คืออยู่ข้างล่างสุดตรงนี้ก็คือ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน ก็เป็นราคาขายนะครับ ถ้าเรากดขายปุ๊บเนี่ย คลิกที่ตรงราคาล่าสุดเนี่ย มันก็จะเด้ง ข้อมูลทั้งหมดมาที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นราคาต่อ บี ที ซี นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แต่จำนวนเงินตรงนี้เรามีไม่ถึงนะครับ ท่านเพื่อนอยากซื้อใน จำนวนเงินเท่าไหร่เพื่อนๆก็กรอกไปเลยครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะ โอเค จำนวน หนึ่งพัน บาทเนี่ยแล้วเราก็มาดูที่ข้างล่างนะครับว่า เราจะได้จำนวน บี ที ซี เนี่ย ได้เท่าไหร่ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสอง สามแปดสอง นะครับ บี ที ซี จำนวนที่เราจะได้นะครับ อ่ะ แต่ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าราคามันจะลงมาอีก แล้ว เราเนี่ย จะตั้งออเดอร์ในการซื้อตั้งสามารถตั้งซื้อในราคาที่ ถูกลงได้นะครับ ก็ให้มาปรับราคาที่ตรงนี้ สมมุติว่าเราอยากจะซื้อในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น ถ้วนเนี่ย เราก็มาแก้ราคาที่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ทั้งหมด เจ็ดแสน ห้าหมื่น ถ้วนนะครับ แล้วเพื่อนกด ซื้อนะครับ โอเค แล้วก็ได้ทำการ เพิ่มออเดอร์ไปแล้ว ออเดอร์ของเรา ออเดอร์ของเราก็อยู่ข้างล่างตรงนี้ นะครับ ก็ให้เลื่อนลงมานะครับ เป็นประเภท limit นะครับ คือเราตั้งราคาที่ถ้า Bitcoin เนี่ย ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น เมื่อไหร่นะครับ ระบบก็จะทำการซื้อให้เราอัตโนมัตินะครับ ในจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะแต่เพื่อนๆไม่พอใจแล้วเพื่อนๆอยากจะยกเลิกก็สามารถกดยกเลิกได้ โอเค มันก็จะยกเลิกให้เรานะครับ ก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์ไป นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากมาวุ่นวายไม่อยากมาตั้งค่าอะไรตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนมาที่คำว่า market order นะครับ เพื่อนๆก็แค่เพียงแค่ใส่จำนวนเงินลงไปนะครับว่าเราจะซื้อเท่าไหร่นะครับ เราก็กดซื้อได้เลยครับ เรามาคือว่าเราไม่ได้กังวลถึงเรื่องราคานะครับ ว่ามันจะขึ้นมันจะลงมันจะเหวี่ยงไปถึงไหนนะครับ เราก็กดซื้อปุ๊บมันก็จะซื้อให้ในราคาล่าสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้จำนวน บี ที ซี มาจำนวนหนึ่งนะครับ ตามที่ระบบได้คำนวณไว้ให้เรานั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการขาย บี ที ซี นะครับสำหรับใครที่มี บี ที ซี เยอะนะครับ แล้วต้องการขายนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังอยู่ที่เอ่อ Market Order เนี่ย เราก็จะทำการขายในราคาตลาดนะครับ โดยที่ว่าเราไม่สามารถตั้งราคาได้นะครับ เขาก็จะขายให้ในราคาผู้ที่รับซื้อสูงสุดนะครับ ถ้าเพื่อนมี บี ที ซี เพื่อนๆก็กรอกตรงนี้ไปได้เลย โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ Limit Order แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการตั้งราคาขายเองนะครับ อยากจะเก็งกำไรให้ได้มากกว่านี้แบบว่าซื้อถูกขายแพงนะครับ ก็มีวิธีการตรงนี้ครับ สมมุติว่าเพื่อนๆมีอยู่ที่จำนวนที่ หนึ่ง บี ที ซี นะครับ แล้วต้องการที่จะขายเนี่ย ขายในราคาที่มันสูงกว่าที่เราซื้อมา สมมุติว่าเพื่อนต้องการขายในราคา เจ็ดแสนหกหมื่น แล้วกัน โอเคนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับ ก็ยังมีเสียค่าฟรีเช่นกันนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอยู่ หนึ่ง บี ที ซี เนี่ย แล้วต้องการขายในราคา เจ็ดแสนหกหมื่น เนี่ย ก็จะได้รับเงินที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท เพราะทำไมถึงไม่ได้ เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับ เพราะว่าก็เสียค่าธรรมเนียมไปนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็กดขายได้เลยนะครับ ก็ตั้งขายก็ต่อมานะครับ ก็ไปดูที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นกระเป๋าครับนะครับ เงินของฉันนะครับ ว่าเงินเราอยู่อะไรยังไงนะครับ ก็จะมีเหรียญต่างๆมากมายนะครับ อยู่ตรงที่เงินของฉันนะครับ แต่สำหรับใครนะครับ ที่เอ่อขี้เกียจดูเหรียญเนี่ย เหรียญมันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ว่าเหรียญอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราไม่ได้มี เราไม่ได้ถือครองไว้นะครับ มันก็จะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าอยากจะดูเหรียญเฉพาะที่เรามีเงินเนี่ย ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ ซ่อนเหรียญที่ไม่มีนะครับ ก็คือเราไม่ได้ถือเหรียญอะไรไว้ มันก็จะตัดออกไปให้หมดเลย แล้วก็จะโชว์เหรียญที่เรามีอยู่เนี่ย ให้เราดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ง่ายๆใช่ไหมครับ ในการซื้อขาย Bitcoin นะครับ ก็ ก็ดูคลิปนี้ก็คงจะทำตามกันได้นะครับ ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ ก็ อยากจะฝากไว้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆ มีอะไรมาอัปเดตเนี่ย ก็จะได้เห็นข่าวสารกันนะครับ ในทันทีทันใดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนให้เพื่อนเข้ามาดูนะครับ ว่า เอ่อ ผมได้ลงคลิปอะไรไว้แล้วนะครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ